อันนี้เป็นลูกของเจ้ามังกรเขียวนะครับ Half Moon ตัวเจ้ามังกรเขียวเป็น Half Moon PK ส่วนแม่มันจะเป็น Half Moon เขียวนะครับ มังกร Half Moon เขียว อายุ 4 วันนะครับ เริ่มกิน ไรกัน เริ่มกิน อาทีเมียแล้ว แล้วผมก็ให้เอ็กไลไปด้วย ปากยังเล็กอยู่นะครับ ยังกินอะไรไม่ได้ ตัวเล็ก ส่วนได้ไหม เจ้ามังกรเขียวก็ดูแลลูกอยู่ครับ เดี๋ยว ไม่ค่อยมาดูการเจริญเติบโตใหม่เรื่อยๆครับ